การขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา จุดยืนยากที่ทำให้โลกต้องหันมอง แต่ทำไมกัมพูชาถึงขอเลื่อนการประชุมที่สำคัญอย่างกระทันหัน คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวสดจากกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เปิดเผยว่า การประชุมทวิภาคีระหว่างรัฐสภาไทยและกัมพูชา ซึ่งนัดหมายไว้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นถูกฝ่ายกัมพูชาขอเลื่อนออกไปโดยไม่แจ้งเหตุผลล่วงหน้า และทำการแจ้งเพียงหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลานัดหมาย ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำให้ฝ่ายไทยตกใจและไม่เป็นท่า แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมนี้เกิดขึ้นจากการที่กัมพูชาได้เข้าพบเลขาธิการสหภาพรัฐสภาโลก IPU และรายงานปัญหาระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งเลขาธิการ IPU ได้เสนอตัวเป็นคนกลางจัดประชุมให้ทั้งสองฝ่าย แต่ทำไมกัมพูชาถึงขอเลื่อนการประชุมอย่างกระทันหัน คำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องการคำตอบ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดไปการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา IPU ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติเจนีวา ซี ไอ ซี จี ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งฝ่ายไทยมีนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทน ส่วนกัมพูชามีนายอุตโบริส รองประธานวุฒิสภาเข้าร่วมประชุมแทนสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา คำถามที่น่าสนใจคือทำไมกัมพูชาถึงต้องการเลื่อนการประชุมอย่างกระทันหัน ความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับปัญหาระหว่างทั้งสองประเทศคืออะไร และที่สำคัญทำไมเราถึงยังคงเห็นภาพรวมที่ไม่ครบถ้วน ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นใต้บทความนี้เพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนและเข้าใจถึงจุดยืนของทั้งสองฝ่ายมากขึ้น